ครับเพื่อนๆครับเพื่อนชีวิตเรื่องตาทุกคนนะครับ หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวหม้อนี้นะครับ MISUSHITA นะครับ เครื่องนี้ไฟไม่เข้านะครับ เพื่อนคงคิดว่า ฟิวคงขาดแน่ๆนะฮะเพื่อนมาดูหน่อยนะครับว่าฟิวเขาขาดไหมนะครับ วัดตรงปลั๊กก็ได้ ไม่เห็นมีความต้านทานเลยแล้วอาจจะต้องจกเข้าไปนะเพื่อนอาจจะต้องจกเข้าไป เพื่อที่จะดันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในเวลานั้นเราก็อาจจะต้องกด ที่เหล่านี้นะครับ แล้วนี่มันขึ้นกับมือผมนะเนี่ย นี่นะครับ ดำเนินการนะครับเปิดฝาออกมาฝาตูดเขานะครับ บางครั้งบางทีหลวมอยู่นี่ก็มีครับบางทีก็ฟิวขาดแต่ต้องไปดูฟิวก่อนนะหลักใหญ่ใจความไปดูฟิวเขาก่อนดีกว่าครับ มีน็อตกี่ตัวก็ว่านไปนะสามตัวสี่ตัว สามนะครับเท่าที่เห็นนะครับ เปิดฝาด้านล่างออกมาก็จะเห็นแบบนี้ฟิวเขาจะอยู่นี่ในเส้นนี้ นะครับ ผมก็คงจะต้องวัดดูฟิวก่อนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะวัดดูในส่วนของไส้ก็ได้นะครับ ไส้ดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเขาจะเสียเขาจะละลายเลยนะ แต่ว่ามองดูด้านบนก็ไม่เท่าไหร่นะครับเขาคงจะต้องดูฟิวแล้วทีนี้มันจะมาวัดตรงนี้ก็ไม่ได้มันบังอยู่เนาะนะครับ ก็คงจะต้องหมุนน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็เลื่อนตัวนี้มาจะได้เห็นตัวฟิวนั่นแหละ นะครับส่วนมากแล้วฟิวมันขาดบ่อยนะครับ ร้อนหน่อยก็จะขาดไอ้ฟิวเนี่ยก็เลยต้องมุ่งไปในตรงนั้นนะครับ เลื่อนไหลไป เห็นตัวฟิวนะครับเห็นตัวฟิวนะครับ นี่คือฟิวนะครับฟิวตัวนี้เขาจะตัดความร้อนนะครับแล้วตัดกระแสด้วยนะครับ กระแสเกินก็ตัดอยู่ร้อนก็ตัดนะครับตัวนี้ ส่วนมากจะอยู่ในหม้อหุงข้าวนี้แหละนะครับ เอาไว้ป้องกันในส่วนของ อุปกรณ์ที่สร้างความร้อนถ้าความร้อนสูงมาก็จะตัดนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนะฮะนะครับแล้วก็วัดดูฟิวนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ฟิวขาดนะครับฟิวขาด อ่าไม่ขึ้นเลยครับมิเตอร์ขึ้นไหมล่ะ มิเตอร์ขึ้นอยู่เนาะ ฟิวขาดนะครับอาการนี้ก็เปลี่ยนฟิวนะฮะเพื่อนเปลี่ยนฟิวนี่แหละนะครับ ฟิวนี้ก็จะมีค่าความร้อนอะไรที่ตัวเขาเดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิวก่อนไม่ใช่อะไรยากนะครับแค่เอาฟิวมามาต่อเข้าไปนะครับ ถ้าขายาวๆแบบนี้ก็ตัดนี่ก็บัดกรีได้เลยนะครับขายาวๆแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันสั้นมันจะบัดกรีไม่ได้นะ เราจะทำให้ฟิวขาดเพราะความร้อนจากหัวแรงนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมจะตัดนี้แล้วก็บัดกรีก็ได้นะครับตัดนี้บัดกรี มันยาวหน่อยนะครับ เช่นนั้นนะครับทีนี้ก็จัดไปนะครับใส่ฟิวเข้าไปบัดกรีเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟิวส์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับฟิวส์ตัวนี้จะตัดที่อุณหภูมินะครับ คืออุณหภูมิสูงกว่าตัวเขาเขาจะตัดนะครับ แล้วผมก็บัดกรีนะครับจุดนี้ การบัดกรีอย่าบัดกรีนานนักนะครับ เพราะความร้อนจะส่งผ่านเข้ามาที่ตัวฟิวส์ ฟิวส์ตัวนี้ตรวจจับความร้อนการตัดที่ความร้อนเกินนะครับ ฟิวส์อาจจะขาดได้นะครับเพื่อนก็พยายามบัดกรี เพื่อนบางคนก็อาจจะต้องอาจจะต้องบีบมีครีมบีบก็หนีบไปนะครับ แต่ผมบัดกรีมันก็ก็ได้นะ ก็คงจะไม่ละลายหลุดหรอกนะครับ เพราะว่าก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันร้อนถึงขั้นตะกั่วละลายนี่ฟิวส์คงขาดไปแล้ว กรณีแบบนี้นะ ทีนี้ก็เปิ๊บเลื่อนเข้ามาตรงเหล็กนี่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงฟิวส์พอดีนะครับ ถ้ามีความร้อนที่มันเกิดขึ้นจากเจ้าตัวไส้นี้ ร้อนมานี่ก็จะทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ บางคนถ้าดูคลิปวิดีโอนี้ไม่จบก็จะพิมพ์คอมเมนต์ว่า โอ้ยถ้าฟิวส์ขาดผมต่อตรงเลยนะครับ บางคนนะ นะครับ เก่งนะครับ <laughs> เก่งมาก เออนั่นก็หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเอาไปซ่อมให้พี่น้อง อะไรไม่ได้เปลี่ยนค่าแรงเป็น thank you แต่ในกรณีผมเนี่ยมันเป็นกรณีช่างอาชีพ ต้องเปลี่ยนอะไร เพื่อให้มีการเปลี่ยนอะไรและสามารถที่จะขายอะไรได้ แล้วก็สามารถที่มีค่าแรงได้ ถ้าบอกลูกค้าว่าต่อตรง โอ้โหมันไม่ได้การนะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การต่อตรงอาการฟิวส์ขาดเนี่ย ไฟไม่เข้าแบบนี้มันจะไม่มี ถ้าเผลอเลอแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นมาไส้เขาจะละลายเปื่อยเสียหาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาการฟิวส์ขาดก็จะไม่ได้ซ่อมอีก อนาคตช่างก็จะหมดอยู่แค่นั้นอยู่ที่การต่อตรงนั่นแหละ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านเพื่อนคนใดนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้นะ ถ้าไปดูคอมเมนต์ว่ามีการต่อตรงฟิวส์เกิดขึ้น แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้ นะครับ มันเป็นอย่างนั้น ซ่อมให้พี่น้องต่อตรงเลย โอเคครับ thank you ช่างมือใหม่ก็จะเจอประจำในกรณีที่เพื่อนเอามาให้ซ่อม ส่วนมากจะจ่าย thank you ก็ถือว่าเพื่อนคนนั้นก็อาจจะคบยากหน่อยนะ เพื่อนคบไปก็อาจจะหลุบ จริงๆแล้วนี่การเปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้ค่าดำเนินการกว่าจะมาซื้อฟิวส์อะไรแล้วนี่เอาถูกๆก็ประมาณสักห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเป็นอย่างถูก อ่า แล้วทีนี้เพื่อนมาใช้บริการเราก็จะต้องจ่ายร้อยหนึ่ง เอามาอุดหนุนเพื่อนไงนะครับ เอาห้าสิบบาทยังมาต่อ เออเอาไว้สักก่อนเด้อจังมีเงินจังสิเอามาให้เด้อไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเลิกคบไป จมพี่น้องกี่ดีมักมวนจะไปเอามันเป็นหมู่อะ เตะกับปลาบุญ <laughs> โอ้ยข้างไหนนี่ก็ไฟเข้าแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาตัวนี้เสียบหลอดโหลด เดี๋ยวเสียบตรงๆ เสียบตรงๆเข้ามาปึ๊บอย่างนี้ เรากดแช่ไว้หน่อยนึง แล้วก็เอามือไปคลำดูไอ้ตรงไส้เขาเนี่ย เราจะรู้สึกอุ่นขึ้นมา ก็ถือว่าใช้งานได้ ตอนนี้ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้เอาหม้อตรงนี้มา สำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็มีร่องรอยของเม็ดข้าวนะครับ ที่เป็นไปอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เวลาใช้งานก็ต้องเอาเม็ดข้าวพวกนี้ออกด้วยเด้อ ทำความสะอาดแถวนี้เดี๋ยวเราเป็นช่างเราก็ปัดๆแถวนี้ให้ลูกค้าหน่อย เพราะว่าถ้ามีเม็ดข้าวอยู่ การสัมผัสนะครับระหว่างระหว่างเจ้าตัวหม้อนะครับ แล้วก็เจ้าตัวไส้นี้ จะไม่สนิทกัน การส่งผ่านความร้อนจากเจ้าตัวตัวไส้ที่มาถึงหม้อนี้ก็ จะไม่ดีเท่าที่ควร ก็จะส่งผลให้ข้าวสุกเป็นบางจุด ไม่สุกเป็นบางจุด ตัดเร็ว นี้ผลต่อมาด้วยนะครับ ในกรณีที่มี ความไม่สะอาดอยู่แบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดไส้นี้ร้อนมาก ก็ส่งผลฟิวส์ขาด แต่ถ้าเกิดว่านะครับ มีการต่อตรงในส่วนของฟิวส์ ซึ่งฟิวส์ไม่ขาดไม่ตัดแล้ว มันก็จะทำให้ไส้ตัวนี้เนี่ยแผ่นเนี้ยละลาย บิดหน้าบิดหลังเปื่อยเตเซะเปื่อยตะซะ นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเพื่อนๆ ผมเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ดูตูด ของหม้อให้ดีด้วย นะครับ เราจะได้หุงข้าวกินไปนานๆ จนอ้วนจนพี เครื่องจะได้ไม่เกิดปัญหาง่ายนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนนี่เจริญอาหารนะครับ กินข้าวแซ่บนัวกันทุกคน ช่างวิทย์เลิงตาก็คงจะต้องจากไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ